ซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมจะมาใช้เบ็ดที่ตกปลาที่เร็วที่สุดที่ผมมีนะทำการหาเงินให้เยอะที่สุดคุณผู้ชม ซึ่งเบ็ดที่ว่านั้นคุณผู้ชมมันจะเป็นเบ็ดไหนไปไม่ได้เลยนอกจากเบ็ด No Light Rod เบ็ดนี้คุณผู้ชม ผมเนี่ยได้ไปทำการ Enchant Buff Steady เพราะว่า Buff Steady เนี่ยคุณผู้ชมมันเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Progress Speed นะ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการจับเวลา หนึ่ง ชั่วโมงคุณผู้ชม แล้วก็จะดูซิว่าไอเบ็ด No Light Rod ที่ Enchant Buff Steady อ่ะมันจะหาเงินได้สักเท่าไหร่ และจุดที่ผมเลือกจะมาตกปลาที่แรกเนี่ยคุณผู้ชมมันก็คือจุดนี้นั่นเองคุณผู้ชม จุดที่เป็นสะพานแบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดจับเวลาตรงนี้คุณผู้ชม ตัวแรกคุณผู้ชมเห็นไหมบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมเบ็ด No Light Rod เนี่ยคุณผู้ชมมันยังมี passive พิเศษที่จะทำให้ stun ปลาและทุกครั้งที่มัน stun ปลาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ progress speed มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย มันก็เลยทำให้เบ็ดนี้เนี่ยตกปลาเร็วขึ้นไปกันใหญ่โดยผมเนี่ยจะทำการมาตกปลาที่จุดแห่งนี้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีคุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนที่ตกปลา มันจะทำให้เราเนี่ยได้รู้ไปในตัวเลยว่า แต่ละที่ตกปลาเนี่ยจุดไหนหาเงินได้มากกว่ากัน อุ้ยคุณผู้ชมก้อนหิน relic ตกยังไม่ถึง สอง นาทีเลยก้อนหิน relic มาแล้ว ดีดีดีแต่ถ้าเกิดจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยขอเป็นก้อนหิน relic รูปแบบใหม่ได้ไหม Exalted Relic อะแต่พูดถึงก้อนหิน relic แล้วเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมยังพยายามตามหาก้อนหิน relic ที่ติดสถานะ greedy อยู่นะ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาไปทำการปลดล็อกเบ็ดใหม่ แต่ตอนนี้ผ่านมา สาม นาทีแล้วนะคุณผู้ชมปลาระดับ mythical เนี่ยยังไม่โผล่มาสักตัวเลย คือวันนี้เนี่ยผมหวังว่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะ ผมจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดคุณผู้ชมเพื่อที่จะหาเงินให้ครบ หนึ่ง ล้าน แต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าไม่ถึง หนึ่ง ล้านเนี่ยขอให้ได้มากกว่า ห้าแสนแล้วกัน แต่ดูเหมือนว่าจุดตกปลาจุดนี้เนี่ยจะเป็นบ่อเกลือของผมหรือเปล่าปลาระดับ mythical หรือว่าระดับ legendary เนี่ยยังไม่โผล่มาเลย มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นอะไร แต่ก็ต้องยอมรับเลยคุณผู้ชมว่าเบ็ดนี้เนี่ยตกปลาขึ้นเร็วมาก มันทำให้ผมเนี่ยตกปลาได้อย่างเมามัน แต่ตอนนี้ผ่านไป หก นาทีแล้วออกซิเจนเนี่ยก็เหลือครึ่งถัง และถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูนะ หน้าจอของผมเนี่ยตอนนี้จะเริ่มมีสีแดงๆเข้ามาแล้ว มันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของของการที่ลมหายใจใกล้จะหมดอะเอาเฮ้ย มีคนกดออร่าเฉยเลย เนี่ยคนกดออร่า นี่มาแล้วคุณผู้ชม Legendary แล้วก็ต่อด้วยระดับ Mythical ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าด้านล่างเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมัน stun ปลาแล้วก็ดึงปลาขึ้นมาเร็วมาก จากเปอร์เซ็นต์ progress speed ลบสี่สิบเนี่ยมันเหลือแค่ สิบห้า โอ้โห มาต่อเลยคุณผู้ชม ติด Hexed อีกตัวคูณ หนึ่งจุดห้า นะ คือ buff Steady เนี่ยคุณผู้ชม มันจะมีผลเป็นอย่างมากคุณผู้ชมต่อปลาที่เปอร์เซ็นต์ progress speed ลบเยอะๆ แล้วก็มันดิ้นน่ะ อย่างเช่น serpent โบราณในถ้ำน้ำลึกอะคุณผู้ชม เพราะว่าผมได้เอาไปลองมาแล้วไง มันใช้เวลาดึงไม่เกิน สิบ วิ ซึ่งถ้าเกิดว่าโชคดีเบ็ดเนี้ย stun ปลาบ่อยๆ มันก็อาจจะประมาณ เจ็ดแปด วิอะต่อหนึ่งตัว โอ้โห แล้วแบบว่าปลาระดับ mythical อีกแล้ว ติดสถานะ Hexed ซะด้วย นี่มาต่อเนื่องเลย โอ้โหสามตัวซ้อนคุณผู้ชม แล้วก็สี่ตัวซ้อน โอ้โหห้าตัวซ้อนเลยคุณผู้ชม แต่ตอนนี้หน้าจอเริ่มแดงแล้วนะ รู้สึกว่าออกซิเจนใกล้หมดแล้ว ออกซิเจนผมใกล้หมดแล้วคุณผู้ชม แต่น่าจะเกิน สิบห้า นาทีอยู่นะ คือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะอยู่สัก ยี่สิบ นาที แต่ว่าถังออกซิเจนมันจะหมดไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่แค่ถังออกซิเจนหมดก็พอ เพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าปลาที่ผมตกได้เนี่ยน่าจะขายได้เกินหนึ่งแสนแหละจะทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า ดึงแล้วก็กด warp คุณผู้ชม โอ้ยคุณผู้ชม ผม warp กลับมาที่เกาะแรกได้ทันนะ และนี่คุณผู้ชมนี่คือจำนวนปลา สิบห้า นาทีกว่านะ หนึ่งแสนห้าหมื่นคุณผู้ชม จากนั้นคุณผู้ชมจุดต่อไปที่ผมจะไปทำการตกปลาเนี่ยมันก็คือ Grand Reef นั่นเอง มาคุณผู้ชมกดเริ่มเวลาแล้ว แล้วก็โยนเบ็ดเลย และดูคุณผู้ชมลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed ตอนนี้เหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมก็จะทำการตกอีกสัก สิบห้า นาทีก็พอนะ มันจะได้เท่าเทียมกับเกาะภูเขาน้ำแข็ง แต่ตอนนี้ดวงอาทิตย์มาแล้วคุณผู้ชม ดวงอาทิตย์มาแล้วเหรอค่ำคืนออร่าจะหมดไปแล้วเหรอ แต่เดี๋ยวรอให้ตกตรงนี้ผ่านไปสัก เจ็ดแปด นาทีก่อนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะกดโทเทมออร่าด้วย เพราะว่าจะให้มันเท่าเทียมเสมอกัน เอ้าคุณผู้ชม ผมไม่ต้องกดแล้ว มันมีคนกดให้แล้ว แล้วดูด้านล่างเนี่ยมัน stun ปลาแบบรัวๆ คือผมคิดว่าถ้าเกิดจะให้ตกปลาได้เร็วกว่านี้เนี่ยมันก็จะต้องโกงแล้วแหละ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้นะคุณผู้ชม ต้องขอออกตัวไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมีคนสงสัยว่า เอ้ยทำไมเองเก็บเลเวลเร็วจัง เล่นเองนะคุณผู้ชม ใช้มือใช้นิ้ว แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดปลามันไม่ดิ้นนะคุณผู้ชม เบ็ดมันจะไม่ค่อย stun นะ หรือว่าผมรู้สึกไปเองฮะคุณผู้ชม ดูดิ นานๆทีถึงจะ stun นะถ้าเกิดปลามันไม่ดิ้นนะเพราะว่าผมเคยใช้เบ็ด Trident Rod นะคุณผู้ชม มาตกปลาที่จุดเนี้ย แล้วเบ็ด Trident Rod มัน resilience มันน้อยกว่าเบ็ดนี้ ปลามันก็เลยดิ้น แล้วพอปลามันดิ้นเนี่ย เบ็ดมันก็ stun ปลาแบบรัวๆ และตอนนี้ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสอง นาทีนะคุณผู้ชม เหลืออีกประมาณ แปด นาที อีก แปด นาทีเท่านั้น เดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าจุดตกปลา Grand Reef กับจุดตกปลาบนภูเขาน้ำแข็งเนี่ยจุดไหนหาเงินได้เยอะกว่ากัน แต่จุดตกปลาที่ผมคิดว่าน่าจะสนุกที่สุดสำหรับเบ็ดนี้นะคุณผู้ชม ผมคิดว่ามันก็คือถ้ำน้ำลึก เพราะว่าถ้าเกิด serpent โบราณมันเกิดเนี่ยมันจะทำให้เบ็ดนี้เนี่ยฉายแสงได้แบบเต็มที่ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมโชคดีเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะการฉายแสงในบ่อ serpent โบราณของเบ็ดนี้ แต่ตอนนี้ สามสิบ นาทีแล้วคุณผู้ชมกดหยุดเวลาก่อนแล้วก็ warp กลับไปเลยคุณผู้ชม และนี่คือจำนวนปลาที่ผมตกได้คุณผู้ชม ก็เยอะอยู่พอสมควร แสนหกหมื่นห้าพันคุณผู้ชม ซึ่งมันหมายความว่าจุดตกปลาทั้งสองจุดไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาน้ำแข็ง หรือว่าเกาะ Grand Reef เนี่ยเงินที่ได้จากการตกปลาเนี่ยมันก็พอๆกันนะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะไปหาน้ำวนก่อน ซึ่งมันก็อยู่ข้างหน้าของผมตรงนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมได้รู้ไปแล้วใช่ไหมว่าข้อเท็จจริงข้อแรกเนี่ยจุดตกปลาบนภูเขาน้ำแข็งแล้วก็จุดตกปลา Grand Reef เนี่ยมันหาเงินได้พอๆกันเลยนะ แต่ข้อเท็จจริงข้อที่สองเนี่ยมันคือหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมเบ็ดตกปลาที่เร็วที่สุดของผมเนี่ยจะหาเงินได้สักเท่าไหร่ และนี่คุณผู้ชมงูทะเลนะ จากเดิมเนี่ยมันลบเปอร์เซ็นต์ progress speed สี่สิบ ตอนนี้มันเหลือ สิบห้า แล้วด้วยความที่มันดิ้นอยู่พอสมควรอ่ะ มันก็เลยทำให้ดึงขึ้นมาได้เร็วกว่าเดิม อุ้ยก้อนหิน relic เป็นก้อนหิน relic greedy หรือเปล่า เป็นก้อนหินธรรมดาคุณผู้ชม คือการตกปลาครั้งนี้เนี่ยผมก็หวังนะว่าจะให้ตกได้ก้อนหิน relic ที่ติดสถานะ greedy ก้อนหินสีทองทองอ่ะคุณผู้ชมที่มันเรืองแสงอ่ะ ขอสักก้อนหนึ่งจะได้ไหม แล้วดูตัวนี้คุณผู้ชมระดับ mythical เปอร์เซ็นต์ progress speed เนี่ยจากเดิมมันติดลบใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันบวกนะ แต่ทำไมวันนี้บ่อเหลือง serpent โบราณมันไม่เกิดฮะอยากตก serpent โบราณ เออเปลี่ยนที่ดีกว่า มาจุดตรงนี้จุดเดิมจุดประจำของเรานะเออแล้วก็ลืมบอกไปคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยผมตกได้ก้อนหิน Exalted Relic นะ มาตกที่จุดนี้เลย คือแบบว่าได้มาแบบงงๆ แต่ถ้าเกิดไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นี่ Exalted Relic นะ มีอยู่หนึ่งก้อน ตกมาได้แบบงงๆเมื่อวานเนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ยต้องขอตกปลาก่อน เพราะว่าจุดเป้าหมายคือทำเงินให้ได้มากกว่า ห้าแสน หรือไม่ก็หนึ่งล้านไปเลยอะ และตอนนี้เนี่ยมีอยู่แล้ว สามแสนหนึ่งหมื่น นะ ขาดแค่ สองแสน เนี่ยก็จะได้ถึง ห้าแสน ละ สามสิบหก นาทีผ่านไปแล้วคุณผู้ชม ลงมาที่นี่ได้หกนาทีแล้วขอขยับมั่งขยับมาตรงนี้หน่อย เอ๊ะแต่ผมเห็นร้านค้าด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหมร้านค้าขาย skin เบ็ดเนี่ย เดี๋ยวลงไปหน่อยดีกว่า ขอนอกลู่หน่อยนะ ขอนอกลู่นอกทางหน่อย เออ อันนี้เลยแล้วกันนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน อีกอันหนึ่ง คือผมเนี่ยเปิดทุกวันอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่ไม่ได้เปิดแบบตะบี้ตะบันนะ เปิดแบบไปเรื่อยๆ เอา Desolate Deep ก่อน ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ได้อะไรเอ่ย มาดูซิ แล้วก็อันที่สอง เฮ้ย แต่แบบนี้มัน serpent โบราณเกิดดีว่า ไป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 ตามหาบ่อเหลืองก่อนคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Cursed Fang เฮ้ย ผมได้ Cursed Fang เฮ้ย โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้มาแบบงงๆ ไม่ต้องเปิดแบบตะบี้ตะบันคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะ เบ็ด Cursed Fang อ่ะ มันต้องเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบไง ผมเพิ่งเลเวลห้าร้อยสี่สิบเอง แต่นี่คุณผู้ชมมาแล้ว serpent โบราณตัวแรก ดูดูดูคุณผู้ชมดูด้านล่าง เปอร์เซ็นต์ progress speed แบบว่าเด้งดุ๋งดุ๋ง <laughs> ไม่ถึงสิบวินาทีคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกไป serpent โบราณเนี่ยต้องขึ้นมาหายใจบนน้ำอ่ะ อุ้ย แต่นี่ก้อนหิน relic นะ อย่าบอกนะว่าเป็นก้อนหิน Exalted อ่ะ ไม่ใช่ คือถ้าเกิดเป็นก้อนหิน Exalted เนี่ย มันจะดีใจเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันหายากมากนะ โอกาสที่จะได้รับเนี่ยหนึ่งใน สองพัน เลยนะ จากข้อมูลเบื้องต้นที่ผมไปอ่านมาเนี่ย คือเมื่อกี้เนี่ยผมก็มัวแต่โม้อยู่เรื่องเบ็ด Cursed Fang นะ จนลืมไปว่ามันมีคนกดคืนออโรรา มันก็เลยทำให้ปลาเนี่ยมาแบบรัวๆเลยดูดูโอ้โห นี่มาตัวสามตัวซ้อน แล้วดูนะเบ็ดมันฉายแสง เบ็ดมันฉายแสงแล้วคุณผู้ชม ดูโอ้โหมัน stun แล้วมันดึงปลาได้แบบเร็วด่วนน่ะ เฮ้ยใครอะว่ายน้ำอยู่อะเป็นคนธรรมดาหรือเทพ โอ้โหคุณผู้ชมเทพ ยังไงก็เป็นเทพ และเนื่องจากที่เขาเป็นเทพคุณผู้ชม เขาก็จะต้องตกปลาขึ้นมาได้เร็วกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะ ตอนนี้บ่อเหลืองหมดไปแล้วนะ ไปกลับไปที่จุดเดิม ซึ่งเวลาเนี่ยมันก็จะเหลืออีกแค่สิบนาทีเท่านั้นคุณผู้ชม แต่เมื่อกี้เนี่ยตกไปอย่างนานเลย ก้อนหิน relic ที่ติดสถานะ greedy เนี่ยก็ยังไม่ได้ ก่อนที่จะไปหาก้อนหินที่ติดสถานะ greedy เนี่ยตกปลาให้มันติดสถานะ greedy ให้ได้ก่อนไหมเฮ้อ คือช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมตกปลาที่ติดสถานะ greedy ได้นะ แต่ว่ามันแค่ตัวสองตัวเองอะ แล้วถ้าเกิดจะให้หวังถึงก้อนหิน relic ที่ติดสถานะ greedy เนี่ยมันก็ยากอะซึ่งถ้าเกิดใครที่ได้มานะ บอกเลยว่าโชคดีจริงๆอ่ะคุณผู้ชมมาแล้ว greedy เปล่า เป็นก้อนหินธรรมดาอีกแล้ว อุ้ยสองก้อนติดติดสถานะ greedy หรือเปล่า ไม่ติดเห็นไหมคุณผู้ชม คือถึงแม้ว่าจะตกก้อนหิน relic ขึ้นมาได้มากแค่ไหนนะเปอร์เซ็นต์การติดสถานะ greedy เนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่ จนตอนนี้ผมเริ่มตระหนักได้แล้วว่าไอ้เบ็ดใหม่อ่ะมันสำคัญขนาดนั้นเลยหรือ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายขึ้นมาขึ้นมาซะดีๆ โอเค แล้วก็กดหยุดเวลาคุณผู้ชม และนี่ก็คือปลาทั้งหมดติดสถานะ Hexed รัวๆเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเองเหรอ เอาเฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ไอ้สองคนนี้เอาปลามาสู้กันเหรอ ดูดีดูดี หมุนกันติ้ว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 เลย แต่ก่อนจากไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปขอ enchant ด้วยก้อนหิน Exalted Relic นี่คุณผู้ชมก้อนหิน Exalted Relic มันจะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะตื่นเต้นจังก้อนแรกนะคุณผู้ชมก้อนหิน Exalted ก้อนแรก โอ้โหควอนตัมมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมที่ปลาเนี่ยจะติดสถานะ subspace และสถานะ subspace เนี่ยราคาของมันคูณ ห้า นะ เดี๋ยวมาขอ test หน่อยคุณผู้ชม สีมันเนี่ยก็จะชมพูชมพู ตัวเล็กกระจึ๋งหนึ่งนี่คุณผู้ชมปลาที่ติดสถานะ subspace ของผมตัวแรก ตัวเล็กเท่าฝ่ามือ และก็จบกันไปคุณผู้ชมกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย